ชาวบ้านคล้ายๆเป็นการ เสวนากับชาวบ้านว่าเราเป็นพลังนักศึกษาเราเป็นพลังของลูกชาวนาและเราต้องการจะทำอะไร ตอนนี้ชาวบ้านที่เราไป กลุ่มเป้าหมายอะค่ะที่ไปถึงพื้นที่เขาก็เริ่มเห็นแนวทางแล้วว่าเราจะทำอะไรแล้วก็ผลงานเราไปถึงไหนถึงไหนเขาก็จะติดตามตลอดเพราะว่านาก็อยู่ข้างๆกับนาของเขาอะค่ะ
ตั้งเป้าไว้ยังไงจ้าว่าอีกสามปีข้างหน้าเมื่อกี้พี่เห็นกราฟตัวสุดท้ายที่บอกว่ามันแบบว่าค่อนข้างจะเป็นแบบว่า downward trend มาก น้องๆตั้งเป้าไว้ยังไงอีกสามปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไง
จะต้องเกิดชาวนารุ่นใหม่จะต้องเกิดชาวนาศตวรรษที่สิบเอ็ดชาวนาศตวรรษที่สิบเอ็ดก็คือเป็นชาวนาที่เข้าถึงเทคโนโลยีค่ะเป็นชาวนาที่สามารถใช้เทคโนโลยีอย่างฉลาดและเข้ามา พัฒนาการเกษตรของประเทศไทยให้ยั่งยืนค่ะ
พอจะเป็น อะไรที่จับต้องเป็นตัวเลขให้พี่นิดนึงได้ไหม กี่เปอร์เซ็นต์คิดว่าความมั่นใจ
ตอนนี้มันเหลือน้อยมากแค่ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นขั้นแรกในระดับหนึ่งในการประสบความสำเร็จของโครงการแล้วค่ะเพราะว่าการปลูกจิตสำนึกนี่ มันมันยากแล้วก็ต้องใช้เวลานานมากในการวัดผลได้
พี่เหมือนเดิมครับ พี่ไม่ถามพี่แนะนำแล้วกันนะครับ
ค่ะ
พี่สองคนเมื่อกี้เขาถามไปเยอะละเหมือนกัน เราปัน เอาเรื่อง presentation ก่อน เรามีตัวกระตุ้นที่ดีมากเลย คือไอ้กราฟสุดท้าย แต่มันไปอยู่สุดท้าย
ค่ะ
กลับขึ้นมา แต่พี่ก็ยังมองว่าเหมือนเราพูดนะครับ วิธีการพูดคือเราบอกมาหมดแล้วว่าเราจะปัญหาคืออะไร เราจะทำอะไรอย่างไร และกราฟเนี่ยมันก็ควรจะมา support เราว่าสิ่งที่เราพูดเพราะอะไร เหมือนเดิมครับ ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ว่า พี่รู้สึกว่าแล้วคุณจะทำอะไร แล้วใครได้อะไร และจะทำยังไง คือ ภาพที่เราสะท้อนออกมาบน Presentation มันเป็นภาพชาวนากับกราฟ ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราพูดเนี่ย พี่ไม่เห็นภาพเหมือนเราว่า อ๋อ เมื่อก่อนเนี่ยเขาทำนากัน หนึ่ง สอง สาม แล้วมันเกิดปัญหาอย่างนี้ ปัจจุบันต่อไปเราจะทำเป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วเขาจะได้อะไร ซึ่งน้องชัดเจนมากว่าน้องมีกลุ่มเป้าหมายอยู่สองกลุ่ม กลุ่มที่เป็นชาวนา กับกลุ่มที่เป็นคนที่จะมา support เรา แต่ในนั้นในเนี้ยพี่ไม่เห็น ต้องรอคนอื่นถาม ซึ่งพี่ว่าเรามีเนื้อหาที่แน่นและดี เราตอบได้ฉะฉานมาก แต่มันไม่ได้ออกมาจากที่เมื่อกี้น้องพูดตอน ห้า นาทีแรก นะครับ เพราะฉะนั้น เหมือนเดิมครับที่แนะนำก็คือน่าจะเป็นเชิงแนะนำการทำสไลด์มากกว่าเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอต่อนิดนะฮะเอ่อชอบที่ชอบเป็นส่วนตัวนะเรื่องข้าวอะครับเพราะว่าวันนี้เราคงไม่ได้กินข้าวไทยกันซะเป็นส่วนใหญ่แล้วมั้งมันนำเข้าเข้ามา
ค่ะ
อ่า in trend เออก็ประเด็นก็คือว่าเออไม่ไม่อินเรื่องนั้นนะ ขออภัยเออเราเราแค่ต้องการเรื่องของ stat ในการชี้นำเมื่อกี้เอ่อคุณแบงค์แนะนำไปเนี่ยคุณแบงค์เขาเป็น strategist นะฮะก็คือในเชิงกลยุทธ์เนี่ยที่จะ lead คนให้เข้าใจว่าคุณเนี่ยไปประสบปัญหา คนในประเทศประสบปัญหา คุณไป pick up ปัญหาขึ้นมาเพื่อจะ solve ถูกไหมฮะ solve โดยอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดว่าว่าไปนะครับ point ในการแก้ปัญหาเนี่ยที่ที่เห็นด้วยก็คือว่าเรื่องของข้าวจำเป็นนะฮะคือถ้าไม่มีข้าวอยู่ไม่ได้ถูกไหมฮะฝรั่งมันก็กินแป้งเหมือนกันคนไทยก็กินข้าวนะฮะเอเชียเนี่ยก็กินข้าวกันหมด ประเด็นก็คือทำยังไงให้เข้าใจว่าเฮ้ยต่อไปเนี้ยคุณจะไม่มีข้าวกินเนี่ย point point สุดท้ายคนที่พูดเนี่ยแต่เสียดายคนที่พูดเนี่ยติดนะฮะคือคือคือติดอยู่ที่ปากแต่ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ มันเอาประเด็นใหญ่ไปอยู่ท้ายสุด เพราะฉะนั้นการ lead การฟังไม่มีนะฮะแล้วก็ตัวกราฟเนี่ยมันที่จะขึ้นก่อนเพราะมันเป็น stat ชี้นำอันนี้นี่แนะนำในการในการ presentation เฉยๆนะครับ แต่ประเด็นเนี่ยที่สำคัญก็คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ ผมเห็นด้วยแล้วก็ชอบโครงการนี้นะฮะแล้วก็แต่ คือว่า เออมันเป็นกึ่งคำแนะนำแล้วกันว่าเฮ้ยในการขยายผลของโครงการต่างหากที่ผมมองนะอันนี้เป็นการสตาร์ทนะครับเหมือนกับสตาร์ทอัพสิ่งสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยขยายโครงการเนี่ยมันเข้าไปถึงสถาบัน เมื่อกี้ได้ยินว่าสถาบันตัวเองก็มีการเอาหลักสูตรเข้าไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เฮ้ยมันมันดันขึ้นไปถึงกระทรวงเลยได้ไหมนะฮะวิธีการผูกนะครับ แล้วก็ stat ในการที่จะมาเนี่ยแนะนำนิดหนึ่งว่าคุณ study หรือยังว่าประเทศเนี่ย ภูมิภาคใดจังหวัดใดปลูกข้าวได้ดี และเข้าถึงเทคโนโลยีอย่างที่คุณบอก การเข้าถึงเทคโนโลยีไม่ได้หมายความว่าอันนั้นคือศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะเทคโนโลยีเทคโนโลยีไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ได้ไปสร้างความเจริญให้ทุกที่นะ นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะจงเข้าใจว่าทำไมชาวนาเขาถึงผลักดันลูกเขาเนี่ยไปเรียนวิทยาการคอมการจัดการนิเทศเพื่อเพราะเขาไม่อยากจนไม่อยากทุกข์เพราะฉะนั้นนะการแก้ปัญหากับเยาวชนอาจจะไม่ใช่ทางที่ที่ถูกซะทีเดียว มันควรจะ cover ถึงตัวปัญหาจริง ๆ ก็คือ attitude ของคนทำนานั่นแหละเขาอยู่ไม่ได้ ถูกไหมฮะนะครับ ตรงนี้ lead ประเด็นกันให้ดี เพราะว่าสมมติผมเป็นเป็นเป็นผู้บริหารที่จะสามารถที่จะอำนวยให้คุณได้เนี่ยผมก็ต้องนั่งคิดเหมือนกันว่าเออถ้าเอาไปเนี่ย เออมันอาจจะแก้ปัญหาได้ไม่หมดนะ เราไปแก้ปัญหาที่ต้นตอเนี่ยอาจจะไปคุยกันอีกทีนึงนะอันนี้ฝากไปตีแตกนิดหนึ่งครับ
อยากจะชื่นชมแล้วก็ เอออยากจะบอกว่า เออก็ชื่นชมอาจารย์ธีระด้วยนะครับสำหรับโครงการนี้ คือพวกเราอาจจะต้องมี ภาพในใจนะครับว่าเราเนี่ยคือ คือคือเลือดคือเนื้อแล้วก็จิตวิญญาณของชาวนานะครับ แล้ว เวลาบอกว่าชาวนาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ชื่อชื่อมันเซ็กซี่มาก นะครับเราเราต้อง present concept picture ให้เห็นนะครับว่าเราเป็น เราเป็น neo farmers หรือเราเป็น ผมไม่รู้ว่าพวกเราจะเป็น Gen Y หรือ Gen Me farmer นะครับ เราต้องสื่อว่า ชาวนารายได้น้อยทำงานหนักตากแดดมันหมดไปนะครับ ชาวนา ใน ในรุ่นที่เป็น Neo Farmers เนี่ยจะทำงานเบานะครับใช้ความรู้ใช้เทคโนโลยีคุณภาพดีขึ้นผลผลิตสูงขึ้น นะครับต้องต้อง present ตรงนี้เลยแล้วทำไม่ใช่ว่าเพื่อปลุกจิตสำนึกนะครับทำเพื่อที่เราจะไปทำ นาจริงๆ นะครับทำแล้วเราได้รายได้จริงๆนะครับซึ่งซึ่งมันต้องลืม ลืมชาวนาในศตวรรษที่ผ่านมาให้หมดนะครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็น neo farmer นะครับตรงนั้นนี่สำคัญ ผมมองเห็นเนี่ยเราก็มีเนี่ยเราเราจะทำนาโยนใช่ไหมครับตรงซ้าย ถ้าถ้าถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ทางขวาเราก็มี แล้วก็มี appropriate technology นะครับมีเครื่องตีเส้น มีเครื่องตก หญ้าอะไร something เนี่ยผม ผมผมไม่แน่นะครับเห็นภาพมันเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
ใช่ ถูกต้องค่ะ
present ความเป็น neo farmer เนี่ยออกมาให้ชัด ผมผมว่าใครใครฟังโครงการนี้ก็ ก็ appreciate อะ เป็นเป็นโครงการที่ที่ดีมากและบอกเลยว่าเรา จะไปทำนาแต่เป็นนาที่ลืม ลืมนาเก่าๆโดยสิ้นเชิงรายได้เราจะสูงสูงมากนะครับก็ก็ผมชื่นชมนะครับขอบคุณครับ
ฮัลโหลครับขอเสริมนิดนึงนะ